เมื่อวิภาวี ศรีทองต้องได้รับบาดเจ็บในลีกเกาหลีใต้ เนื่องจากเอ็นไขว้หน้าซ้ายฉีกขาด และบาดเจ็บที่หมอนรองกระดูกด้านข้าง จนต้องเข้ารับการผ่าตัด และน่าจะต้องพลาดการแข่งขัน VNL 2025 ที่จะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ทำให้หลายคนอยากรู้ว่าใครจะขึ้นมาทดแทนวิภาวี ศรีทอง ในวิกฤตย่อมสร้างโอกาสเสมอ เรามาจับตามองกันดูว่าเด็กสูงและดาวรุ่งคนไหนจะขึ้นมาทดแทนวิภาวี ศรีทองใน VNL 2025 เด็กสูงดาวรุ่งดวงใหม่ที่มีแววติดทีมชาติชุดใหญ่ทดแทนวิภาวี ศรีทองที่ต้องพักรักษาตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บจากลีกเกาหลีใต้ ซึ่งโค้ชออสกำลังปั้นในแคมป์เด็กสูงในตอนนี้ น้องซันวาวิศรุตาเสงนา อายุ 18 ปี เสิร์ฟดีรับดีตีฉลาด ตีได้แบบไม่มีวันหมดก๊อก ตำแหน่งหัวเสาส่วนสูง 180 เซนติเมตร สังกัดโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 เกิดเมื่อ 14 กุมภาพันธ์ 2550 ภูมิลำเนาจังหวัดอำนาจเจริญ โค้ชคนแรกนายเมธาบัตทิม เริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่ป.4 เพราะมีรุ่นพี่อย่างเฟิร์น วริศราศรีทาเลิศ เป็นหัวเสาทีมชาติไทยที่เป็นไอดอลอยู่โรงเรียนเดียวกัน ก็เลยอยากลองเล่นบ้าง แล้วมันก็สนุกมากค่ะ ผลงานโดดเด่น เหรียญทองรายการอะคาเดมี่ลีก เหรียญทองเยาวชนแห่งชาติ 2 สมัย ครั้งที่ 38 และ 39 การศึกษา ชั้นประถมศึกษาโรงเรียนคำบ่อแก้วคำไหล มัธยมศึกษาที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ผลงานสร้างชื่อ MVP Academy 2024 ผู้ทำแต้มสูงสุดแชมป์ 7 สี HD เหรียญทอง Academy League เหรียญทองเยาวชนแห่งชาติ 2 สมัย ครั้งที่ 38-39 ติดทีมชาติชุด U18 ชิงแชมป์เอเชียที่จีน และจะได้เข้าร่วมการแข่งขัน ชิงแชมป์โลกในปี 2025 ชุด U19 คาดว่าในอนาคตน้องจะได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ ขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่อย่างแน่นอน แคบหมู สุภาวดีพันวิไล นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอายุ 17 ปี สูง 188 เซนติเมตร สังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค ในศึกไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2024-25 เธอสามารถทำผลงานอันยอดเยี่ยมมาตั้งแต่เด็ก โดยเธอเคยพาทีมคว้าตำแหน่งรองแชมป์ภาคตะวันออก และเข้ารอบสุดท้ายเอสโคล่ารุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยอีกด้วย ก่อนที่จะได้รับโอกาสมาอยู่อะคาเดมี่ของสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคทีมชื่อดังในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกในเวลาต่อมา จุดเด่นของเธอคงหนีไม่พ้นความสูงที่เหนือกว่าคนอื่นมาก และเธอมีลูกตบที่รุนแรง มีการบล็อกที่ดี และมีไหวพริบในการตัดสินใจในช่วงเวลาสั้นๆ หากเธอยังพัฒนาฝีมือต่อไปเรื่อยๆ คาดว่าเธอมีโอกาสมีชื่อลงเล่นให้กับทีมชาติไทยได้แน่นอน ความคิดเห็นนี้บอกว่าเก่งนะ ตีลูกดุดันดี ตีแรงเหมือนออนอุมาเลย ชุดนี้จะเป็นชุดที่น่ากลัวที่สุดสำหรับชาวต่างชาติ เพราะเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ในไทย ไม่ไปเล่นลีกต่างประเทศ ไม่มีใครเห็นการพัฒนา อันตรายมาเยือนท่านแล้วชาวต่างชาติทั้งหลาย สู้ๆนะแคปหมู เห็นหุ่นหนูตอนนี้แล้วขอชมเชยเลยว่าอนาคตทีมชาติแล้วนะหนู น้องออมออม จามิกรแคนแก้ว ดาวรุ่งวอลเลย์บอลไทย อายุ 14 ปี สูง 183 เซนติเมตร คนนี้ของแท้อนาคตไกล น้องคนนี้คล่องตัวเข้าบอลเร็วตีหนัก ตอนนี้สูงประมาณ 183-184 ยังสูงได้อีก อาจจะแตะ 188-190 เห็นน้องเล่นแล้วคิดว่ารุ่งแน่นอน ถ้าจะหาเด็กสูงต้องรูปร่างประมาณนี้ พอโตขึ้นจนถึงอายุ 20 กล้ามเนื้อและส่วนสูงก็จะ balance กันพอดี น้องคนนี้คือ1ในร้อยแล้วล่ะสำหรับนักกีฬาไทย น้องออมออมถือเป็นความหวังและอนาคตทีมชาติ ความสามารถเก่งเกินรุ่น การแข่งขันเยาวชนอายุ 17 ปีชิงแชมป์โลก จริงๆ ควรให้น้องได้ไปด้วย คือเกณฑ์ที่สมาคมตั้งไว้คือเด็กที่เกิดปี 2551 ถึง 2552 ออมออมเกิดปี 2553 ถ้าได้ไปก็ไม่ได้ถือว่าแบกอายุอะไรมากมาย ไทยแลนด์ลีกก็เคยลงเล่นมาแล้ว ควรให้น้องได้ไปมีประสบการณ์ระดับนานาชาติ ได้ไปเจอฝรั่งตัวสูงๆ ได้เจอคู่แข่งที่เก่งๆ ดึงให้น้องไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่แข็งแกร่งขึ้น ดีกว่าให้น้องไปตระเวนแข่งตามต่างจังหวัด เสียดายโอกาสมากๆ ถ้าน้องมีพรสวรรค์จริงๆ ก็ไม่ต้องตามรุ่นก็ได้ วายกัส บุ๋มบิ๋ม เพียว ก็ไปชุดใหญ่ตั้งแต่อายุน้อยๆ เราก็คิดแบบนั้น ฟอร์มทีมชาติปัจจุบัน 3 วันดี 4 วันไข้ ต้องรีบหารุ่นน้องที่มีแววและความสูงมาทดแทน มาแบบบุ๋มบิ๋มอายุ 14 เล่นลีกสู้กับพี่ๆแล้ว พอ 19 แท็กทีม มดวิภาวี บีมพิมพิชยา แบกอายุไปแข่งอีกควรดันมากๆ ยูฟ่า ดลพรสินโพ ปัจจุบันสังกัดสโมสรอารันมาเล่ในลีกญี่ปุ่น สาวน้อยจากจังหวัดขอนแก่น เจ้าของส่วนสูง 175 เซนติเมตร ตำแหน่งหัวเสาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยูฟ่าชื่นชอบการเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะกีฬาวอลเลย์บอล โดยในสมัยเด็กเคยนำทีมโรงเรียนบ้านกุดเชียงมี คว้าแชมป์รายการวิทยุการบิน จนมีแมวมองทาบทามให้มาเรียนต่อที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 สถาบันที่ปั้นนักกีฬาดังระดับประเทศมาแล้วมากมายสำหรับเวทีวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของยูฟ่าดลพร เมื่อวัย 16 ปี เซ็นสัญญาเข้ามาอยู่กับสโมสร 3BB นครนนท์และผ่านการคัดเลือกติดทีมชาติไทย ลงเล่นในชุด U18 ลุยชิงแชมป์โลกที่ประเทศเม็กซิโก เมื่อปี 2564 ยืนตำแหน่งหัวเสาพาทีมลูกยางหญิงรุ่นเล็กเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายจบไปที่อันดับ 11 และด้วยวัย 19 ปี 11 เดือนเป็นครั้งแรกที่ยูฟ่าเข้าร่วมการแข่งขัน VNL 2024 เป็นการแข่งขันระดับโลกครั้งแรก เนื่องจากเพียวอัชราพรคงยศบาดเจ็บ โดยสถิติของยูฟ่าของ FIVB ในการแข่งขัน VNL 2024 สนามหนึ่งที่บราซิล จำนวนผู้เข้าแข่งขันทั้งสิ้น 228 คนจาก 16 ทีมชั้นนำระดับโลก น้องยูฟ่ามีสถิติดังนี้ Best Score อันดับ 51 ได้ 10 คะแนนจาก 228 คน Best Attack อันดับที่ 48 ได้ 6 คะแนน และที่ไม่น่าเชื่อด้วยความสูงเพียง 175 เซนติเมตร สามารถบล็อกในระดับโลกได้เป็นอันดับ 14 ของโลกได้ 2 คะแนน ทั้งที่มีผู้เข้าแข่งขัน 228 คน Best Server อันดับ 8 ของโลก top 10 เลยทีเดียว และ Best Receiver อันดับ 24 ได้ 2 ครั้ง แม้จะลงเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง แต่เมื่อลงครั้งใดก็ทำหน้าที่ได้ดี จนมีสถิติติด top 51 ได้ทุกครั้ง น้องจึงเป็นอีกคนที่น่าจับตามองว่าจะขึ้นมาทดแทน รุ่นพี่ตัวหลักได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ใบเตย ณัฐิมา กุบแก้ว เกิดเมื่อปี 2542 ปัจจุบันอายุ 25 ปี มีความสูง 180 เซนติเมตร เป็นอดีตนักกีฬาโรงเรียนสว่างดินแดน จังหวัดสกลนคร โดยเธอถูกทาบทามเข้าทีมวอลเลย์บอลจากโค้ชประจำโรงเรียน เนื่องจากโค้ชเล็งเห็นศักยภาพและความสูงของเธอ ตอนแรกใบเตยฝึกซ้อมแบบไม่จริงจังนัก กระทั่งพบว่าตัวเองสนุกกับการเล่นวอลเลย์บอลจึงเริ่มซ้อมแบบจริงจังมากขึ้น จนกลายเป็นนักกีฬาตัวหลักที่ได้ลงแข่งในแมตช์ต่างๆของโรงเรียน ซึ่งผลงานที่สร้างชื่อให้ใบเตยณัฐิมา ก็คือการแข่งขันรอบแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่เอาชนะทีมจากโรงเรียนหนองเรือวิทยาจังหวัดขอนแก่นไปขาดลอย 3-0 เซต หลังจากประสบความสำเร็จในฐานะนักกีฬาโรงเรียน ใบเตยณัฐิมา ก็ยังมุ่งมั่นเล่นกีฬาต่อไปในระดับมหาวิทยาลัย จนผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อทีมโปรเฟกวีซีทำให้ใบเตยได้เล่นในลีกสูงสุดในประเทศไทย ก่อนจะถูกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ทาบทามมาเป็นนักกีฬาทีมชาติในภายหลัง ทั้งนี้ในการแข่งขันรอบล่าสุด ใบเตยณัฐิมากุบแก้ว นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ตำแหน่งหัวเสาหมายเลข 7 ได้สร้างผลงานให้กับตัวเองได้อย่างน่าพอใจ โดยในรอบ 4 ทีมสุดท้ายใบเตยได้กลายเป็นผู้ทำสกอร์สูงสุดซ้อมแมตช์ซ้อน ซึ่งในเกมที่แข่งขันกับ Diamond Food ใบเตยทำไปได้ถึง 24 แต้ม นอกจากนี้แล้วใบเตยยังมีสถิติจุดตบและจุดบล็อกที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน ด้วยความสูงที่มากถึง 180 เซนติเมตรทำให้เธอมีสถิติจุดตบอยู่ที่ 290 เซนติเมตรและมีสถิติจุดบล็อกอยู่ที่ 280 เซนติเมตรเลยทีเดียว ปัจจุบันใบเตยณัฐิมากุบแก้ว สังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค หลายคนเชื่อว่าใบเตยจะพัฒนาได้ถ้าได้รับการสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายอย่างเต็มที่ เฟิร์น วริศรา ศรีทาเลิศ หัวเสาดาวรุ่งทีมชาติไทย เป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญ เกิดเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2548 ปัจจุบันอายุ 19 ย่าง 20 ปี ส่วนสูง 173 เซนติเมตร เคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนคำปอแก้วคำไหล ก่อนย้ายมาที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 โดยล่าสุดในมาดามหลุยส์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2024-25 น้องสังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค เฟิร์น วริศราเป็นตัวบุกหัวเสาที่ฉายฟอร์มโดดเด่นจนได้เข้าไปอยู่ในลีกเวียดนาม และเป็นหนึ่งในทีมลูกยางไทยที่ล่าทอง ในการแข่งขันซีเกมส์ 2023 ที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นครั้งแรกที่น้องเฟิร์นวริศราติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกด้วย เฟิร์นวริศราศรีทาเลิศจะยืนในตำแหน่งหัวเสารับส่งลูกรวดเร็ว และมี skill การเสิร์ฟลูกยางที่ทำเอาฝ่ายตรงข้ามรับไม่ทัน โดยเฉพาะในซีเกม 2023 ที่เฟิร์นวริศราเสิร์ฟไม่ยั้ง 14 ลูกรวด สร้างความฮือฮาให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยเป็นอย่างมาก ความสามารถของเฟิร์นก็ไม่น้อยหน้า เคยติด1ใน 3 top score ไทยแลนด์ลีกเป็นรองเพียงออมศศิภาพรจันทวิสูตรและออนอุมาสิทธิรักษ์อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แน่นอนว่าฟอร์มการเล่นของเฟิร์นวริศราไปเตะตาเวียดนาม จนได้เข้าไปสู่สโมสรเกนเล็กซิมโกไทบิน ประเทศเวียดนาม และได้ระเบิดฟอร์มเล่นในลีกอาชีพเวียดนาม มัดใจ FC เวียดนามมาแล้ว และยังเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมชาติไทยที่ไปแข่งขันซีเกมส์ 2023 เรียกได้ว่าเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศเป็นดาวรุ่งในวงการลูกยางไทยที่จะมาฉายแสงช่วยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสร้างชื่อเสียงได้ในอนาคต ดาว กติกาแก้วพิน นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เกิดเมื่อ 16 สิงหาคม 2537 ปัจจุบันอายุ 30 ย่าง 31 ปี สูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 56 กิโลกรัม แจ้งเกิดกับโรงเรียนกีฬานครนนท์ 6 ฟอร์มของกติการ้อนแรงจนไปเตะตาสมาคมวอลเลย์บอล และมีโอกาสติดธงรับใช้ชาติลงแข่งขันในชุดเยาวชน โดยเป็นรุ่นเดียวกับสตาร์ดังหลายคนอาทิเช่น ทัดดาวนึกแจ้ง อัจฉราพรคงยศ และแก้วกัลยากมุลทลา ส่วนในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ กติกามักจะถูกเรียกตัวเข้าร่วมการแข่งขันในรายการพิเศษ แต่เมื่อปี 2014 เจ้าตัวเคยได้รับโอกาสลงเล่นรายการใหญ่อย่างวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศอิตาลี เพราะว่าครั้งนั้นสมาคมต้องแบ่งทีมออกเป็น 2 ชุดเพื่อส่งแข่งขันเอเชียนเกมส์ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ พร้อมกับรายการชิงแชมป์โลกที่เมืองมักกะโรนี ซึ่งจบทัวร์นาเมนต์กติกาทำไปทั้งสิ้น 26 คะแนน ในการแข่งขันไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2018-19 กติกาเป็นหัวเสาตัวหลักของ 3BB นครนนท์และพาทีมผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ รวมถึงจบอันดับ 3 ได้สำเร็จ และยังคว้ารางวัลบุคคลมาครองอีกถึง 3 ประเภทได้แก่หัวเสายอดเยี่ยม เสิร์ฟยอดเยี่ยมและทำคะแนนสูงสุด นี่จึงเป็นหนึ่งรางวัลการันตีของดาวกติกาได้เป็นอย่างดี กติกาแก้วพินเป็นผู้เล่นที่มีรูปร่างค่อนข้างเล็ก แต่มีความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อและความฟิต รวมถึงการตีที่หนักแน่นและเทคตัวที่สูง รวมถึงไหวพริบในการตีที่ดีทำให้เป็นกำลังหลักของทีมที่แทบจะขาดไม่ได้ ปัจจุบันกติกาแก้วพินสังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคและกำลังแข่งขันในเลกที่ 2 มาดามหลุยส์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2024-25 ซึ่งเธอก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองว่าจะขึ้นมาแทน วิภาวี ศรีทอง ที่กำลังพักรักษาอาการบาดเจ็บจากลีกเกาหลีใต้ในขณะนี้ คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ